สวัสดีครับ ในที่สุดก็เป็นไปตามคาด ภายในเดือนเมษา liverpool ก็จะการันตีที่จะคว้าแชมป์ได้ แต่มันก็ยังมีเป้าหมายอื่นๆเนี่ยที่จะต้อง ทำให้มันสำเร็จผล ใน จำนวนเกมที่เหลืออยู่เนี่ย ถ้า liverpool ชนะรวด จะทำให้ คะแนนของ liverpool เนี่ย จะ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ แต้ม นั่นก็คือตัวเลขที่ดีที่สุด ที่อาร์เนอร์ สล็อตจะทำให้ลูกทีมเนี่ย ทำสถิติส่วนตัวของอาร์เนอร์เอง แล้วก็เป็นสถิติที่ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในช่วงที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุมทีมอยู่ คะแนนที่สูงสุดของอเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ทำได้ ก็คือ เก้าสิบสาม แต้ม ห้า เกม ชนะรวดนี่คือเป้าหมายส่วนหนึ่งที่เราต้องจับตามองเราจะมาเริ่มต้น ในเกมที่ liverpool เนี่ยจะการันตีแชมป์ ในการเปิดบ้านเจอท็อตแนมสเปอร์ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ผู้ตัดสินก็เป็น ทอมบรามอนแล้วก็ วี อาร์ ก็เป็นเครกพอลสัน บนตาราง liverpool เนี่ยตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบเก้า แต้ม จำนวนเกมที่เล่น สามสิบสาม นัดสเปอร์เอง อยู่อันดับ สิบหก เล่นไป สามสิบสาม เกมเท่ากันแล้วนะครับ liverpool ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สอง ยิงไป เจ็ดสิบห้า เสีย สามสิบเอ็ด บวก สี่สิบสี่ ลูก ลูกได้ลูกเสียเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบเก้า แต้ม ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับเป็นทีมที่ถือว่าชนะเยอะ แต่ก็แพ้เยอะด้วยนะครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบแปด ยิง หกสิบเอ็ด เสีย ห้าสิบเอ็ด บวก สิบ ลูก ถือว่าในโซนนั้นเนี่ยนะครับสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่แปลกประหลาดที่มีลูกได้ลูกเสียนี่เป็นบวก แล้วก็มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่ไปอยู่อันดับ สิบหกเนี่ยนะครับ มันเหนือ ทีมตกชั้นมาแค่ สอง อันดับเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะการันตีว่า ในซีซั่นหน้าเนี่ย กุนซือของท็อตแนมสเปอร์เนี่ยจะเป็นแอนซึ่งตอนนี้เนี่ย มีหลายชื่อเลยที่ไปเกี่ยวข้องกับท็อตแนมสเปอร์นะครับ ทีนี้มาดูผลงานในบ้าน ในบรรดาทีมทั้งหมดเลย liverpool เนี่ยเป็นทีมที่มีผลงานในบ้านดีที่สุด นะครับ เตะไป สิบหก เกมชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงไป สามสิบสี่ เสีย สิบสอง บวก ยี่สิบสอง ลูกมีอยู่ สี่สิบเอ็ด แต้ม ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยถ้าเฉพาะผลงานในเกมเยือนเนี่ยเทียบกับจำนวนทีมทั้งหมด ยี่สิบ ทีมสเปอร์จะอยู่อันดับ สิบเจ็ด เล่นไป สิบหก เกมเท่ากัน ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สิบ ยิงไป ยี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบสอง บวก ห้า ลูก มีอยู่ สิบหก แต้ม ถ้าดูจากส่วนต่างลูกได้ลูกเสียเนี่ยสเปอร์เนี่ยถือว่ามีสมดุลมากๆ สมดุลในที่นี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะทีมเหย้าหรือทีมเยือนเนี่ยนะครับ ลูกได้ลูกเสียนี่เป็นบวก ห้า ลูกเท่ากันนะครับเนี่ยคือผลงานของลูกทีมเอนส์นะครับ แพ้เยอะมากนะครับแพ้ถึง สิบแปด เกมนะครับ ทีนี้ผลงาน head to head เนี่ย เจอกันทั้งหมดใน ห้า เกมหลังเนี่ย liverpool ชนะซะสามแพ้สองนะครับ ซึ่ง สอง ในนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือเป็นเกมในบอลถ้วยคาราบาวครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ ในเลขที่สองเนี่ย liverpool เจอท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเราชนะไป สี่ศูนย์ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ เราชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ แล้วก็ภายในปีนี้นะครับ ในเลขแรกเนี่ยวันที่ เก้า มกรา เราแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับในบ้านของท็อตแนมสเปอร์แล้วก็ เราชนะใน premier league เนี่ยครับ สามต่อหก ซึ่งเป็นเกมที่ ความผิดพลาดฝั่งเราก็เยอะแต่เราก็ทำประตูได้เยอะด้วยนะครับซัดไปหกลูกนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้ามองในภาพลบก็มองว่าข้อผิดพลาดมันเยอะจัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการจบสกอร์เราก็คุณภาพดีพอ ทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นชัยชนะของเรานะครับเกมนั้นเนี่ยสเปอร์เขาเป็นเจ้าบ้านนะครับเราไปชนะด้วยส่วนต่างสามสกอร์ดังนั้นเนี่ย เกมนี้เล่นในบ้านเนี่ย ตัวเลขที่จะเป็นส่วนต่างมันควรจะมากนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เราชนะ สี่สอง วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ย้อนกลับไปโน่นเลยนะครับ เราก็แพ้ สองต่อหนึ่ง นะครับที่บ้านของสเปอร์นะครับที่ลอนดอน วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม ผลงาน ห้า เกมล่าสุด liverpool ชนะ สาม แพ้ สอง ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เราชนะเลสเตอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็ชนะเวสต์แฮม สองต่อหนึ่ง แพ้ฟูลแลม สามต่อสอง เป็นเกมที่แหมแพ้เพราะมูนิสแท้นะครับ แล้วไอ้ถัดจากนั้นเนี่ยมูนิสในเกมสำคัญก็ดันมาเจ็บด้วยนะครับไม่ได้ลงสนามนะครับ แล้ว เราก็ชนะในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ หนึ่งต่อศูนย์ แล้วก็แพ้นิวคาสเซิลในการชิง คาราบาวครับ หนึ่งต่อสอง ส่วนสเปอร์เนี่ยนะครับ แพ้นอร์ทฟอเรสต์ หนึ่งต่อสองนะครับทำให้ฟอเรสต์เนี่ยนะครับขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่โควต้า ยู ซี แอล แล้วก็ เจอกับแฟรงก์เฟิร์ต ก็บุกไปชนะศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ทำให้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศและกำลังจะเล่นเลกแรกนี่แหละหลังจากเตะกับ liverpool แล้วนะครับ แพ้วูฟสี่ต่อสอง แล้วก็เกมในเลกแรกเนี่ย ในยูโรป้าเนี่ยก็ เสมอแฟรงก์เฟิร์ตไปหนึ่งต่อหนึ่งเกมนั้นเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็ชนะ เซาท์แฮมป์ตันสามต่อหนึ่ง ในระบบการเล่นเนี่ยทั้งสองทีมเล่นคนละระบบนะครับ liverpool จะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่งนะ line up จะจัดใน รูปแบบของ formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนสเปอร์ก็จะเล่นระบบ สี่ สาม สาม นะครับ คาดว่า ตัวที่จัดเนี่ยเอายืนพื้นจาก เกมที่เราเพิ่งบุกไปชนะเลสเตอร์ ก็เป็นอลิซงแล้วก็ แนวรับสี่ตัวก็เป็น คอนเนอร์แบรดลี่ อีบูฟานไดฟ์แล้วก็ซิมิคัส กลางรับสองตัวก็เป็นกราฟแล้วก็แมกกานะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็เป็นโมเป็นโซโบเป็นกักโปแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นลูดิอาสนะครับเป็น false nine ดูลงตัวแล้วก็มีสมดุลดี ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยด้วยอุปนิสัยของอาร์เนอร์เนี่ยนะครับ ก็จะพยายามเล่นเอาชุดที่ตัวเองชัวร์และมั่นใจว่ามีคุณภาพดีที่สุดนะครับเพื่อการันตีว่า จะ สามารถทำเป้าได้ก็คือเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้นะครับ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของท็อตแนมสเปอร์ในเกมล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เป็นวิคาริโอเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ปอโรกับสเปนเนี่ยครับ เป็นแบ็กสองข้าง คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นโรเมโรกับฟานเดอเฟน ในสามตัวกลางเนี่ยก็เป็นคูลูเซฟสกี้ ชาแล้วก็เป็นทันคูนะครับโดยเป็นทันคูเนี่ยนะครับทำหน้าที่เก็บกวาดนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็นโอโดแบร์ แล้วก็เตล ข้างหน้าก็เป็นริชาร์ดิสัน แต่ รายละเอียดการจัดตัวเนี่ย มีโอกาสที่จะแตกต่างจากนี้นะครับก็คือจะเก็บนักเตะที่น่าจะมีคุณภาพที่สุดดีไม่ดีอาจจะไม่เห็นคูลูเซฟสกี้หรือ เบนทานคูนะครับเพราะว่า ชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของ เอ็นแหละนะครับอาจจะพักตัวสำคัญสำคัญไว้ แต่ว่าระยะห่างมันก็มากพอสมควรนะครับเพราะว่าเตะเสร็จมันก็พักสี่วันนะครับก็เป็นไปได้ ทีนี้ ถ้ามาดูจากเกมล่าสุดในค่ำคืนวันพุธที่อาร์เซนอล ไม่สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ก็เลยทำให้ คะแนนเนี่ยมันขาดเพราะว่า liverpool เนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบเก้าแต้มอาร์เซนอลจะมีแค่หกสิบเจ็ดแต้ม ระยะห่างเนี่ยสิบสองแต้มนะครับตอนนี้เนี่ยจำนวนเกม ที่เหลือเนี่ย มันจะมีแต้มให้เก็บสำหรับ liverpool เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าแต้ม ดังนั้น liverpool เนี่ย ต้องการอีกแค่แต้มเดียว ก็มากพอแล้วที่จะการันตีว่าเป็นแชมป์นะครับ เกมนี้เนี่ยแค่ไม่แพ้ก็เป็นแชมป์แน่นอนดังนั้นเนี่ยชื่อว่า เอาชัวร์เลยก็คือเก็บชัยชนะเพราะว่าห้าเกมที่เหลือเนี่ยนะครับ ถ้า liverpool ชนะหมดเนี่ยจะมีแต้มทั้งหมดเก้าสิบสี่แต้มซึ่งก็จะเป็นสถิติส่วนตัวของอาร์เนอร์ในในยุคนี้นะครับที่จะคว้าแชมป์ได้ ซึ่งก็ดีกว่าในยุคของอเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ดีที่สุดตอนนั้นเนี่ยคะแนนที่เยอะที่สุดในยุคอเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเก้าสิบสามแต้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าการจัดตัวเนี่ยน่าจะเอาชุดเดิมแหละนะครับ ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนนะ ก็คือเอาเทรนต์ มาแทนคอนเนอร์แบรดลีย์ผมคิดว่าคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยก็น่าจะได้ออกสตาร์ทแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเทียบคุณภาพจริงๆเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าเทรนต์ลงมาแล้วเนี่ย มันดู smooth กว่าไหลลื่นกว่านะครับจังหวะการเล่นมันดูดีกว่านะครับแต่แบรดลีย์ก็ไม่ได้แย่นะครับ อีกตัวหนึ่งในมุมมองผมผมคิดว่าเคอร์ติสโจน มาแทนโซโบเนี่ยผมว่าได้เลยนะครับแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนเอาดิโก้โชต้าแทนกักโปซึ่งกักโปก็เล่นดูดีนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกก็เพราะว่าเราต้องการความแตกต่าง ต้องการอะไรที่มันมีความพิเศษในการจบสกอร์ซึ่ง ดิโก้โชต้าดีกว่า เพราะว่าการที่ดิโก้โชต้าจะไปเบียดลุยดิอาสเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับก็น่าจะไปแทนกักโปผมคิดว่ามีสามตำแหน่งแหละถ้าจะมีการเปลี่ยนนะ ก็คือ อาจจะเป็นเทรนต์ลงแทนแบรดลีย์ เคอร์ติสโจนแทนโซโบโชต้าแทนกักโปอันนี้ผมคิดว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ทีเนี้ย ที่ต้องจับตาดูก็คือใน บรรดารายชื่อผู้เล่นตัวสำรองที่อยู่ข้างสนามเนี่ย จะมีใครบ้างเพราะ เราเนี่ย สามารถจัดตัวลงไปทั้งหมดรายชื่อส่งไปทั้งหมดได้ยี่สิบชื่อ เป็นตัวสำรองเก้า ในเก้าตัวนั้นเนี่ยมีเคียซ่าหรือเปล่า นะครับ คือ มันก็มีเสียงเรียกร้องถามหาผมเองก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่า เคียซ่า จะได้อยู่ในเกมนี้ไหมอย่างน้อยๆเนี่ย ลงไปช่วงท้ายเกมก็ยังดี ส่วนสเปอร์นะ ผมคิดว่า ด้วยความที่มีเกมที่สำคัญในยูโรป้าครับรออยู่แล้วมันเป็นเดิมพันที่มันจะให้รางวัลที่มันคุ้มค่ามากๆการได้เข้าชิงแล้วก็คว้าแชมป์ได้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย การที่จะเก็บตัวสำคัญไว้เล่นกับโบโดกริมเนี่ยมันน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับเอ็นนะครับดังนั้นเนี่ย คิดว่าเกมที่จัดเจอกับ liverpool เนี่ยนะครับ ก็คงจัดตัวผู้เล่นแบบ save ตัวสำคัญไว้เพื่อจะไปเล่นในเกมที่จะเจอกับโบโดกริมซึ่งในเลขแรกจะเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วเลขสองไปเยือนโบโดกริมนะครับเพราะชื่อชั้นเนี่ย ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับ ในแง่ชื่อเสียงนี่ก็ดีๆกว่าแต่โบโดกริมเนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นนะครับ ทีนี้ ถ้าพักตัวสำคัญในเกมนี้ เพราะ ไม่ว่าจะทำผลงานดีแค่ไหนเนี่ยก็ ไม่ทำให้ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมากพอ อันดับก็ไม่น่าจะขยับขึ้นมาเท่าไหร่แล้วโอกาสที่จะมาชนะ liverpool ในสนามแอนฟิลด์เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันห่างเหินชัยชนะที่สนามแอนฟิลด์เนี่ย นานมากแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ ผมมั่นใจว่า liverpool เนี่ย การันตีแชมป์แน่ๆแล้ว หนึ่งแต้มเป็นอย่างต่ำเนี่ยมันได้แน่แต่ ผมอยากเห็นสามแต้มในห้านัดที่เหลือนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากเห็นเพิ่มเติมก็คือ โมเกมนี้เนี่ย จะยิงได้หรือเปล่าไม่ยิงมานานแล้วนะครับก็เพิ่งแอสซิสต์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เพิ่งแอสซิสต์ไปลูกเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย มันเป็นความคาดหวังว่า โมจะทำผลงาน จี เอ ตอนนี้เนี่ยค่า จี เอ อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ แอสซิสต์ อยู่ที่ สิบแปด นะครับยิงเนี่ยโอเคละ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่ามันก็ยังไม่การันตี Golden Boot สำหรับ รองเท้าทองคำยุโรปดังนั้นเนี่ยอยากเห็นโมยิงประตูหรือ แอสซิสต์ ถ้าทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสถิติที่ดีที่สุด เท่าที่เคยมีคนทำได้ ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกัน มากกว่าเมสซี่นะครับเมสซี่เนี่ยตอนนี้ ถือสถิติร่วมกันกับโมตอนนี้นะครับแล้วถ้า โมเนี่ยสามารถทำได้ ในค่า จี เอ เนี่ย เป็นสามนะก็คือ อาจจะเป็นแอสซิสต์สองยิงหนึ่ง ก็จะทำให้ขยับขึ้นไปตอนนี้เนี่ย มีค่า จี เอ สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นระบบไหน เตะ สี่สิบสอง เกมหรือเตะ สามสิบแปด เกมเนี่ยนะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากๆแล้วก็จับตามองบรรยากาศในเกมนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเกมที่ใครที่ได้ไปดูในเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นบรรยากาศที่มันมากผมคิดว่าบรรยากาศในเกมเนี่ยนะครับทั้งก่อนเกมทั้งระหว่างเกมเนี่ยโอ้โหคงจะมันน่าดูเลยแล้วหลังเกมเนี่ยนะ คงจะสุดๆจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย ที่ต้องจับตามองผมก็บอกแล้วนะครับคือดู ว่าโมเนี่ยจะทำผลงานส่วนตัวได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อยากเห็น รายชื่อ ตัวสำรองในเก้าตัวเนี่ยนะครับมีชื่อของเคซ่าอยู่ด้วยนะครับ แต่สไตล์ของอาร์เนอร์เนี่ยก็จะเน้นความชัวร์แหละจะมีรายชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับดังนั้นเนี่ย เกมนี้ ในทัศนะผมเนี่ยผมว่า โอกาสที่จะคว้าแชมป์เนี่ยนะครับ ในในใจผมเนี่ยนะครับผมให้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขต่างๆนี่ที่มันสนับสนุนมากมายเลยนะครับก็มาดูกันว่ามันจะเป็นตามที่ผมคาดไว้หรือเปล่านะครับสำหรับเกมที่เราจะเปิดบ้านที่สนามแอนฟิลด์ รับทีมท็อตแนมสเปอร์ของเอ็นแล้วก็ น่าจะเป็นเกมสุดท้าย ในชีวิตของเอ็น ที่จะคุมทีมมาเจอกับ liverpool แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวหนาหูมากมีตัวเลือกที่ถูกเล็งไว้แล้วว่าจะมาแทนเอนส์ปอเตโคคู นี่คือ ก่อนเกมแล้วก็เชื่อว่า สกอร์เนี่ยมันคงจะ มีสกอร์ที่มีส่วนต่าง สามสกอร์ขึ้นไป ในทัศนะผมนะเพราะว่าเราบุกไปชนะท็อตแนมสเปอร์ สกอร์สามต่อหก เกมนี้เล่นในบ้านเนี่ยนะครับถ้าส่วนต่างน้อยกว่าเนี่ย น่าเกลียดจริงนะครับ สวัสดีครับ